อ่ะคุณอิงค่ะร่วมงานวันนี้ค่ะพูดถึงงานวันนี้นะคะ
ค่ะ งานวันนี้นะคะก็เป็นการเอ่อแถลงข่าวนะคะ ภาพยนตร์ Disney Wish พลอยมหัศจรรย์นะคะ ก็อิงได้รับโอกาสพากย์เสียงเป็นอาชาค่ะ ก็จะเป็นตัวเอกของเรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการรับตัวเด่น
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกดดันมากๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เรื่องพากย์อะไรขนาดนั้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเอ่อแอนิเมชัน musical ด้วยก็คือมันจะมีแบบเพลงเยอะมากๆ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบสิ่งที่เราแบบอุ๊ยใฝ่ฝันกับดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากพยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็ในการร้องอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีการใช้เสียงที่ไม่เหมือนกับปกติที่ร้องเพลงป๊อปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบว่าเออต้องทำการบ้านร่วมๆกับพี่ๆในดิสนีย์ไปด้วยกันค่ะ
อันนี้เป็นถือเป็นครั้งแรกไหมคะสำหรับการพากย์
ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับการพากย์ค่ะคือเคยพากย์เอ่อเป็นแอนิเมชันก่อนหน้านี้มาก่อนเมื่อ
อืมอืม
สาม ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นแอนิเมชันปกติ
อ่า
แต่ว่าอันนี้จะเป็นแอนิเมชันที่แบบ musical ด้วย มีเพลงแบบ แล้วก็เป็นการครั้งแรกที่ร่วมงานกับดิสนีย์ค่ะ
เห็นว่ารีบตัดสินใจรับเลยค่ะคุณอิง
ตัดสินใจมา cast ก่อนค่ะ ใช่ก็คือเขาจะแบบว่าเรียกมา
เออ
cast ก่อน แล้วพอเรามา cast เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบแค่ได้มา cast เราก็ดีใจแล้วอะตอนแรก เพราะว่าเหมือนเขาเห็นชื่อเราอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอตอน cast อะค่ะเขาก็จะเอาท่อนที่ยากที่สุดของในในหนังอะมาแปะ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 กันเป็นจำนวนหนึ่งเพลงอะไรเงี้ย แต่ว่าจะมีหลายเพลงนะคะ แปะกันเป็นท่อนๆ แล้วก็จะมีเอ่อถ้า cast พากย์ก็จะเป็นแบบว่าหลากหลายอารมณ์ต่อๆกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ให้เราทำทั้งสองอย่าง
อืมจริงๆเรามีแอบกลัวกระแสไหมเพราะว่าเหมือนเหมือนเพื่อนของเราเนาะมีมีโดนกระแสโจมตีตอนพากย์ไปเราเราโดนแอบกลัวบ้างไหมคะจากนักร้องสู่นักพากย์
อืมจากนักร้องสู่นักพากย์แอบกลัวไหมเหรอคะคือก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวนะคะรู้สึกว่าเรากำลังทำในสิ่งที่แบบเราตั้งใจอะเรารู้ว่าเราตั้งใจแล้วเราก็ให้เกียรติผู้ชมให้เกียรติคนทำงานทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราถ้าเราเต็มที่ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยผลที่ออกมามันจะต้องแบบถ้าคือจะไม่ยอมหยุดถ้าพี่ๆทุกคนไม่โอเค
อืม อืม
คือเราก็จะแบบไปด้วยกันจนกระทั่งมันดีที่สุดในแบบที่ดิสนีย์ไทยแล้วก็ดิสนีย์เมืองนอกโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออเราค่อนข้างเชื่อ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 มือดิสนีย์ด้วยแล้วก็เราก็ทำให้เต็มที่ไม่ให้เสียความตั้งใจของคนดูด้วยค่ะ
อืม
ร่วมงานกับพี่ตู่เป็นไงบ้างคะครั้งนี้
เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับพี่ตู่ค่ะ ไม่เคยเจอกันเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อจริงๆ ครั้งแรกเขาไม่บอกว่าใครพากย์เป็น King Magnifico
อืม
เพราะว่าเขายังเออไปเก็บทุกอย่างเป็นความลับอะค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูบังเอิญเจอพี่ตู่ในห้าง แล้วแบบพี่ตู่ก็พูดกับหนูว่าอ้าวเนี่ยเมื่อกี้พี่เพิ่งไปที่นี่มา คือพูดว่าดิสนีย์มาอะไรอย่างเงี้ยเลยก็
โป๊แตกเหรอ
อ้าวพี่เหรอ
เออ
<laughs> คือแบบหัวประมวลผลหนักมากแบบอ้าวพี่เหรออะไรเงี้ยพี่ตู่ก็เออเออว่ะเขาลืมบอกเขาห้ามบอกนี่หว่าอะไรเงี้ยก็คือโป๊ะกันเองก็เลยอ๋อ ก็เลยรู้กันค่ะว่าเอาสรุปเป็นพี่ตู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจพี่พี่ตู่น่ารักมากค่ะ แล้วก็บทของพี่ตู่เนี่ยก็ยากมากๆ คืออิงเองก็จะสลับวันกันเข้าไปทำใช่ไหมคะ สมมติว่าแบบพี่ตู่อัดไปก่อนแล้วมาเปิดส่งให้อิงหรืออะไรเงี้ยแบบส่งอารมณ์กันอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะได้ยินเสียงพี่ตู่พูดเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกโหพี่ตู่เขาแบบเบอร์นี้เลยเหรอเพราะว่าคอเขาแบบเหมือนเขาใช้ช่องเสียงอีกแบบนึงเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าพี่ตู่ทุ่มมากๆค่ะ คิดว่าน่าจะเจ็บคอไปอีกหลายเดือน
<chuckles> อ่ะสุดท้ายให้อิงฝาก
ค่ะ
Disney Wish หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ฝาก
อืม
Disney Wish พรมหัศจรรย์ด้วยนะคะ อิงรับบทพากย์เสียงเป็นอาชานะคะ เป็นหญิงสาวในเรื่องนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่เชื่อว่าทุกๆคนสามารถดูได้ค่ะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยคิดถึงแอนิเมชัน musical ของ Disney ค่ะ ซึ่งอิงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เชื่อว่าใครที่รอคอยอยู่นะคะ แบบจากผู้สร้างมากมาย แล้วก็มีทางถึงผู้กำกับชาวไทยคือพี่ฝนวีรสุนทรด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆสำหรับภาพยนตร์เฉลิมฉลองดิสนีย์ครบร้อยปีเรื่องนี้ค่ะ ยังไงต้องห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าทุกๆอย่างในหนังเนี่ยคุณถ้ากระพริบตาเดียวก็อาจจะแบบพลาด Easter egg ในหนังของเขาไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างดีมากๆ อิงรู้สึกว่าแบบอิงดูแล้วอิงอินมากค่ะ เชื่อว่าทุกคนที่มีความฝันน่ะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะแบบอินมากแล้วก็อาจจะร้องไห้ก็ได้ค่ะ
กับคอนเสิร์ตเราที่ผ่านมาบ้างค่ะ โฟร์ควีนค่ะจบไปอย่างสวยงามมาวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะ moment วันนั้น
ค่ะก็เป็นคอนเสิร์ตที่อิงว่ายากมาก
อืม
เพราะว่าแบบเราเองก็เครียดด้วยเพราะว่าเวทีเนี่ยเป็น สามร้อยหกสิบ องศา เป็นการเล่นแบบครั้งแรกเลยที่จริงจังขนาดนี้ แล้วก็จะมี turn หนึ่ง turn สอง มีหลุมแบบเขาเรียกลิฟต์หนึ่งลิฟต์สองลิฟต์สามลิฟต์สี่ทางออกอีกสี่ทาง คือจำอะไรไม่ได้เลย คือไม่รู้เลยว่าฉันจะต้องเดินลงไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย วัน run through คือแบบงงมาก แต่ว่าวันจริงก็คือรู้สึกแบบ show must go on
อืม
แล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยกันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบใครที่ผิดทางก็ช่วยลากๆกัน <laughs> อะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นคอนเสิร์ตที่เชื่อว่าผู้ชมแล้วก็ผู้เล่นนะคะ ก็ได้รับประสบการณ์ในการโชว์ที่แบบแตกต่างจากคอนเสิร์ตปกติทั่วไป
เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ทั้งหมดไหมคะหรือว่า
อืม
โป๊ะโป๊ะแตกแตกแตนกันบนเวที
ก็มีบางอย่างที่เป็นไปตามที่คิดไว้เลยค่ะบางอย่างก็คือผิดพลาดแบบอิงมีช็อตหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่สังเกตคืออิงขึ้นมาช้าสุด
เออ
ไม่ใช่ว่ามันเป็นซีนเปิดตัวที่ช้าที่สุดนะคะ แต่อิงเปลี่ยนชุดไม่ทันค่ะ <laughs> อะไรอย่างงี้มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้น แต่ว่าทุกพวกเราอะเนียนมากจนทุก ๆ อย่างมันเหมือนแบบออกมาไม่ได้แบบขาดอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าทุก ๆ อย่างมีการแก้ไขเฉพาะหน้าที่ดีค่ะ
อืมแฟนๆเขาก็ชมกันว่าคอนเสิร์ตนี้
อืม
costume ปังมากอิงไม่เหมือนคนธรรมดาเหมือนนางฟ้าเดินมา
เออ
โอ้โฮ
feel นั้น
นางฟ้าเลยเป็นเพราะหนูลงสลิงมาหรือเปล่า
feel นั้น
เออลอยมาแล้ว
หนูว่ามันเป็นเพราะซีนนั้นแน่เลย
อืม
คือจริงๆแล้วแบบเอ่อ costume เอ่อของ Four Queen นะคะก็คือเราใช้พี่สไตลิสต์คนเดียวกันนะคะ ก็คือพี่วิวค่ะ ก็ก็ทีมพี่วิวเนี่ยก็จะแบบคิดมาให้พวกเราทุกคนเลย เพราะทุกคนก็จะมีซีนของตัวเอง เช่นแบบว่าเอ่อพี่ส้มเขาจะเป็นแบบดอกไม้ใช่ไหมแบบฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีความสดใสเลยค่ะโบกี้ก็จะเป็นฤดู ใบไม้ร่วงก็จะมีความแบบว่าแซบๆขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบเอ่อสีหม่นๆหน่อย ส่วนวีเขาจะเป็น summer อะไรอย่างเงี้ยสาวปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็อิงเนี่ยก็คงคอนเซปต์เดิมค่ะเป็นสาวขี้เหงาค่ะก็คือเพราะเพลงมีเหงาเยอะมากเลยก็เลยโอเคเราเป็น
อืม เออ
winter เพราะฉะนั้นเราทำเป็นแบบ Queen of Winter อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยดูแตกต่างกันในแต่ละคนค่ะคนละสไตล์
รู้สึกว่าตัวเองเหมือนนางฟ้าไหมครับวันนั้น
โอ้โห
โหนสลิงมาค่ะ
หนูไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เหมือนนางฟ้า
<laughs>
หนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้างในหนูแบบว่าเฮ้ยฉันกลัวอยู่นิดนึงแต่ว่าเราแบบอาจจะทำหน้าที่แบบทุกคนดูไม่ออกอะไรอย่างงี้
อืมอ่ะอย่างก่อนคอนเสิร์ตวันจริงพี่ขออนุญาตถามเลยมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นด้วยกับแบบว่าเออวงตรงวงแตกอย่างเงี้ยค่ะอิงพอทราบข่าวเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
ใช่ๆพอพอพอได้พอได้เห็นค่ะแล้วก็มันก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเนาะมันก็จะมีเห็นแหละแล้วก็มีการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วอืมเป็นคนนอกอะกับเรื่องนี้เนาะแต่ว่าถ้าพูดในมุมของเท่าที่อิงเห็นมาอิงรู้สึกว่าทุกคนเอ่อ
อืม อืม
ไม่ถึงกับขั้นวงแตกหรืออะไรหรอกมันเป็นเหมือนเรื่องที่แบบว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันน่ะแล้วก็อาจจะมีความเข้าใจกันผิดบ้างหรือว่าอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่รู้เรื่อง เอ่อตื้นลึกหนาบางของใครขนาดนั้นแต่ว่าแค่อิงรู้สึกว่าทุกคนน่ะโตเป็นผู้ใหญ่พอที่จะรับฟังกันแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนพูดพูดพูดคุยกันในใน
อืม
way ที่เขาเปิดใจว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีการพูดคุยต่างๆคือทุกอย่างเนี่ยถูกเคลียร์ เอ่อใจกันไปหมดแล้วแหละค่ะอิงเชื่อว่าอิงเชื่อว่าทุกคนเคลียร์แล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวอิงเองอะก็อาจจะ
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ในวันหรือว่าช่วงระยะเวลาที่เขาพูดคุยกันมากมายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเท่าที่หนูเห็นน่ะหนูรู้สึกว่าทุกคนน่ะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีวุฒิภาวะในการทำงานแล้วก็ในการแบบเอ่อพูดคุยกันที่แบบว่ามันควรจะเป็นแล้วก็ออกมา
อืม อืม
ทำงานได้ทุกคน happy แล้วก็โอเคทุกคนรู้สึกโอเคกลับมาไม่ได้มีอะไรที่อิงรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคกับการทำงาน
ก็คือเราสี่คนในโล่งใจแล้วก็เคลียร์กันหลังเวทีเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะแบบ The Show must go on ตรงนั้นใช่ไหมครับ
คือหนูอะเอ่อรู้สึกว่าส่วนตัวหนูไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันกระอักกระอ่วน
อืม อา
ตอนไหนเลยแบบคืออาจจะเป็นเพราะเรื่องบางบางข่าวเขียนอะไม่มีไม่มีชื่อหนูด้วยซ้ำในนั้น
อาๆๆๆ
คือหนูรู้สึกว่าแบบหนูก็รู้สึกว่าตัวหนูก็ตอบในมุมคนนอกอะค่ะว่าหนูคิดว่า มันไม่ได้มีสำหรับตัวเราเราไม่รู้สึกว่าทุกคนมีความกระอักกระอ่วนอะไรที่จะทำงานกันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพูดคุยกันไม่ได้คือทุกคนเป็นคนตรงแล้วก็ทุกคน เป็นคนที่โตเป็นผู้ใหญ่พอแล้วแล้วก็มืออาชีพพอแล้วก็พร้อมจะทำงานด้วยกันหรือว่าพร้อมจะทำงานต่อๆไปด้วยกันพร้อมก็ยังรู้สึกว่าทุกคนก็สามารถนัดกินข้าวกันได้หรืออะไรกันได้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ช็อตที่แฟนๆชื่นชมมากๆเลยคือซีนบนเวทีที่เราสี่คนเนี่ยกอดคอกันเหมือนแบบว่าประมาณแบบเคลียร์ข่าวตรงนี้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแฟนๆชื่นชมตรงนั้นมากค่ะอิง
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะอืม
ใช่ค่ะก็คือช่วงนั้นน่ะทุกคนก็รู้แหละว่าว่า เอ่อ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะนะคะ แล้วก็รู้แหละว่าคนที่มาดูก็ต้องรู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นอิงเชื่อว่าทุกคนก็คงคาดหวังให้พวกเราแบบ ไม่ไม่มีอะไรที่เขารู้สึกแบบอุ๊ยคนนี้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเราก็คิดว่าอิงคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นน่ะมันทำให้คนดูทุกคนอะ relax ขึ้น
อืม
แล้วพวกเราเองก็ relax ขึ้นว่าแบบเราเราโชว์ให้ทุกคนเห็นนะว่าเราโอเคนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีกอดคอกันมีวีแซวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ณตอนนั้นน่ะก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนพยายามทำให้บรรยากาศณตอนนั้นรวมถึงคนดู หนึ่งหมื่นห้าพัน คนน่ะไปกับเราต่อในชั่วโมงนี้ด้วยอะค่ะ
อืม
ก็คืออิงคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ที่พวกเราโชว์โชว์ด้านนั้นของพวกเราออกมาเลยทำให้ทุกคนรู้ว่า เอ้ย มันไม่ได้แบบมีอะไรจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอิงรู้สึกลำบากใจไหมคะกับการที่แบบว่าเป็นคนกลาง
หนูเหรอ
สุดท้ายสุดท้ายแล้วค่ะอืม
อ๋อ อ๋อสำหรับหนูเหรอคะ หนูไม่ได้รู้สึกว่า เอ่อ ไม่ได้ลำบากใจอะไรสำหรับใน part ส่วนตัวของหนูเพราะหนูรู้สึกว่า
อืม
เอ่อ อิงว่าทุกคนนะในในในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะมีปัญหาทั้งส่วนตัว ปัญหาต่างๆในชีวิตมากมายอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าใครมีปัญหาอะไรหรือว่า
เดี๋ยวขอไปเรื่องงานนะคะ
หรือว่าคิดอะไรอยู่ณตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
งานคอนเสิร์ตแล้ว
บางทีเราก็ไม่สามารถเอาตัวเองไปตัดสินเขาหรือว่าอะไรได้ทั้งหมด ซึ่งอิงก็อิงก็มองในมุมที่เราเป็นเพื่อน แล้วเราก็ใครมีอะไรมาคุยกับเรา เราก็ให้คำปรึกษาปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบก็ทำ คือเราเป็นเหมือนคนยังไงดี เราเป็นคนที่ทุกคนแบบค่อนข้างเปิดใจกับเราด้วยแหละ แบบมีอะไรก็คุยได้อะไรเงี้ย
อืม
หรือแบบเราก็คือพูดพูดตรงๆกันอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็คิดว่าสำหรับตัวหนูเองอะ หนูไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ที่หนักใจเลยเพราะว่าเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้อาจจะทำให้สี่คนเนี้ยเข้าใจกันมากกว่าเดิมก็ได้
อืม
อืม
โอเค
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้งานคอนเสิร์ตเยอะมากค่ะคุณอิงค่ะเออทัวร์
ค่ะ
festival ทัวร์เลย
ค่ะ
ได้พักบ้างไหมคะ
<laughs> ไม่ได้พักเลย
เออ
<laughs> ไม่ค่อยได้พักเลยค่ะ ก็มีช่วงหนึ่งที่ทำงานหนักมากๆ ได้ไปพักผ่อนในโรงพยาบาลมาหนึ่งคืนเหมือนกัน
เออตุ๊บเลยเหรออย่างนั้น
ตุ๊บไปเลยเลยเหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้บอกใคร
เออ ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เออเหมือนน่าจะทำงานหนักอะค่ะ แล้วก็จริงๆเราเป็นคนแบบว่าถ้าโอกาสเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะรับหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะคิดว่าถ้าโอกาสที่ดีเข้ามาเราไม่ควรปฏิเสธอะอย่างแบบ Disney Wish เข้ามาอะไรเงี้ย มีการพากย์เสียงครั้งแรกขึ้นมากับกับ Disney เข้ามา แล้วก็มีอะตอนนี้มีซ้อมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีทัวร์คอนเสิร์ตตัวเองอีกด้วยอะไรเงี้ย
เออเยอะมาก
เออ
<laughs> ก็คือแบบแทบจะแยกร่างในแต่ละวันเลย
เออ
แต่ว่าอิงก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างเราพยายาม enjoy กับมันอะไรเงี้ย แต่แต่ว่าปรากฏว่าพอหลังจากคอนเสิร์ต
อืม
โฟร์ Queen มาแล้วยังไม่ได้ไม่ค่อยได้พักเลย ก็คือเริ่มกลับมาทำงานแบบเวียนแล้วอ่ะ ก็เลยทำให้ อาจจะน็อกไปวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
อืม
เพราะ
คุณหมอสั่งห้ามไหมว่าเราห้ามทำสิ่งที่แบบว่าเออ
คุณหมอก็ถามค่ะว่าพักบ้างไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> อิงก็อิงก็ตอบไปว่าอิงก็เลยเปิดตารางงานให้หมอดูบอกว่าไม่ได้เลยค่ะหมอ
<laughs> แล้วอิงตอบบอกไปว่า เออ
ทุกคนรอหนูอยู่อย่างเงี้ย
จริงๆมันต้อง admit นานแค่ไหนคะหรือว่าคืนเดียวก็ได้
คือ คือจริงๆคุณหมอก็อยากให้พักนานกว่านั้นแต่อาจจะไม่ต้อง
อืม
admit ก็ได้แต่แบบกลับไปพักผ่อนที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยด้วยตารางงานที่เรามีอยู่อะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบพักไม่ได้เลยค่ะหมออะไรเงี้ยหมอก็บอกว่าอ่ะงั้นก็ไม่เป็นไรงั้นถ้าป่วยเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมา
อืม
<laughs> แค่นั้นจบเลยอะไรเงี้ยค่ะคือหมอก็คือเหมือนปงๆกับหนูแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าขอโทษค่ะแต่ว่าขอหนูพักคืนนึงแบบเต็มๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปทำต่อ
อืม น็อกนั่นคือมันเกิดอาการวูบหรือว่าอะไรคะ
ใช่เป็นแบบเวียนหัวใช่ค่ะเวียนหัวแล้วก็แบบเหมือนแบบเกือบจะบ้านหมุนแบบนิดนึงเหมือนมันเวียนหัวเวียนหัวก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยวันเนี้ยทรงไม่ดีแล้วอะไรเงี้ย
วูบเหรอ เออ อืม
เลยลองไป โรงพยาบาลดูเลยค่ะหมอก็
มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตรงตอนที่เราทำงานเลยหรือว่าเกิดขึ้นที่บ้านฮะ
ใช่ค่ะก็คือหลังจากคอนเสิร์ต โฟร์ Queen หนึ่งวัน
อืม
อืม
แล้วก็ออกไปทำงานค่ะแล้วก็ปรากฏว่าทำงานเสร็จ งานทำงานแรกเสร็จแล้วเนี่ยก็คือกำลังจะทำลุกขึ้นรถไปทำงานที่สอง
อ่า
บ้านหมุน
ระหว่างที่เดินขึ้นรถเนี่ยมันมีอาการแบบโคลงเคลงค่ะก็เลยคิดว่าควรไปตรวจให้มันปกให้มันดีกว่านี้อะไรอย่างงี้ใช่
เราฉุกคิดบ้างไหมคะว่าเราต้องพักหน่อยแล้วนะ
หนูก็คิดค่ะแต่หนูก็คิดว่า
แต่ไม่ทำ
อาจจะต้องจัดตารางให้ตัวเองให้ดีกว่านี้ในปีหน้าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวต้องลองลองคิดดูให้ดีกว่านี้ค่ะแต่ว่าจริงๆก็เชื่อว่า
อืม
เอ่อทุกอย่างมันน่าจะ โอเคได้เรื่องการพักเนี่ยแหละเราอาจจะรับทุกอย่างได้เหมือนเดิมแหละแต่อาจจะต้อง
อืม
manage เรื่องการพักผ่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยพักปีหน้าแล้วกันเนาะ
อ่าเออ <laughs> ปรับตัวเองได้ยังคะ
ยังค่ะ
เออ
แต่ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะพอแบบได้นอนได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบ
อ่าอ่า
ได้ฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะอิงขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ